สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พบกับอ้อมอีกเช่นเคยนะคะพร้อมกับนำความรู้ในการเลือกใช้สินค้าให้เหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุดมาฝากทุกคนเหมือนเดิมอย่างแน่นอนค่ะวันนี้อ้อมจะมาแนะนำสัญญาณไฟที่ใช้กับยานพาหนะจากแบรนด์ชั้นนำของเกาหลียี่ห้อ Q'Light ว่าตัวนี้มีข้อดีข้อเด่นการใช้งานเป็นอย่างไรเชิญไปรับชมกันได้เลยนะคะ ไฟเตือนแบบ LED แบบ Aerodynamic Emergency Vehicle Light Bar รุ่น QLV โดยรุ่นนี้มีให้เลือกใช้ทั้งแบบมีแสง แบบมีเสียง และทั้งแสงเสียงกันเลยนะคะ โดยลักษณะเด่นของรุ่นนี้ในการออกแบบที่กระทัดรัด ตัวรูปทรงสวยทันสมัย และรูปร่างยังช่วยลดแรงต้านทานอากาศในเมื่อยานพาหนะที่ต้องการใช้ความเร็วสูงและยังทนทานต่อความร้อนและแสง UV ในอุณหภูมิสภาพแวดล้อมของการใช้งานได้ถึงบวก 50 องศาได้ดีเลยทีเดียว รุ่นนี้จะใช้แรงดันไฟฟ้ากระแสตรง DC 12 โวลต์ โดยมีให้เลือกใช้งานถึง 3 รุ่น 3 ขนาดความยาว คือรุ่น QLV 885 QLV 1150 และ QLV 1250 รุ่นนี้มีค่าระดับการป้องกันถึง IP56 รวมถึงยังมีฟังก์ชันไฟแบบแฟลชแสงกระพริบทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำให้การส่งผ่านได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตัวหลอดสามารถถอดเปลี่ยนได้ และยังมีโหมดกลางคืนให้เลือกใช้งานอีกด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข้อดีข้อเด่นของแบรนด์ Q'Light รับประกันได้เลยนะคะว่าคงคุ้มค่าที่เรามานำเสนอให้รับชมกันแล้วใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้อ้อมขอฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ